ตืดตืดตืดไหมครับ มาดู bye bye ก่อน bye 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 bye
บ๊ายบาย I love you บ๊ายบาย
นี่คือการทักทายเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
ส่งท้ายนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ ของสมัยริเวอร์ไซ
สวัสดีครับ I love you อ่า
ฝรั่งเต้นด้วย โอ้โย ตืดตืดตืดเออ <laughs>
ฮังการีบ๊ายบาย
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
One, two, one, two, three, four. บ๊ายบายอ่าฮะ
สบายดีครับสบายดีครับเคยไทยมาอีกแล้วเคยไทยมาอีกแล้ว มื้อนี้เคยไทยพามาเที่ยวล่องเรือดินเนอร์ อยู่ไอคอนสยามท่าที่สองเด้อท่านผู้ชมเด้อสมัยริเวอร์ไซกำลังมาเทียบท่า อยู่ท่าที่สองของไอคอนสยามช่วงนี้เวลานี้ก็ จะเป็นช่วงเวลาสามทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์เนาะ เด้อท่านผู้ชมเด้อ กำลังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้ามาเลยท่านผู้ชม คำใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ สมัยริเวอร์ไซกำลังล่องเข้ามา ส่งนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อขึ้นมาจากเอเชียทิกเนาะ ตึ๊ดไหมครับตึ๊ดไหมครับ กัปตันขับเรือนี่ก็เก่งมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีผู้สาวฝรั่งมาถ่ายรูปด้วยนะ น่ารักมากๆ ตืดตืดตืดไหมครับ โอ้โหโอ้โห อ้าววันนี้คนไม่เยอะนี่เนาะคนบ่หลายปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตืดอยู่ สุดยอดมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อจบแล้วจบแล้ว ร้องเพลงส่งท้ายเนาะ ส่งท้ายนักท่องเที่ยว เด้อท่านผู้ชมเด้อ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ขณะนี้เรากำลังนำเรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือไอคอนสยาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์สมัยริเวอร์ไซ
เราจะได้รับโอกาส ในการบริการทุกท่านอีกครั้งในโอกาสถัดไป
สามร้อยแปดสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ขอขอบ และสวัสดีครับ
ลำโพงหลังไม่ได้เปิด
Petra Smile Company Limited would like to thank you all for your trust in our service
วันนี้ไม่เต็ม
and sincerely hope that we will have the chance to serve you again in the next opportunity.
เรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่แน่นเท่า ไหร่เนาะ
เฮ้เฮ้
Thank you and good luck.
十分感谢各位游客选择信任我们的服务，期待下次再有机会为你们服务。祝你们旅途愉快。
บ๊ายบาย thank you.
พระเจ้าก็จะค่อยๆเดินขึ้นมาเปิดเพลงแล้ว
I want you. อ่า ฮ่า Bye bye Hungary. Hope to see you again. Bye bye.
มาดูบายบายก่อน
อ่ะ
บาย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 
you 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 bye bye. I love you. Bye bye.
นี่คือการทักทายเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ส่งท้ายนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ ของสมัยริเวอร์ไซ
สวัสดีครับ I love you. อ่า
ฝรั่งเต้นด้วย โอ้โย ตืดตืดตืดเออ <laughs>
ฮังการีบ๊ายบาย
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
One, two, one, two, three, four.
บ๊ายบายอ่าฮะ สวัสดีครับ อ่า อ่ะบ๊ายบาย sir.
นี่จะเป็นชาวอินเดียนะ
Hello บ๊ายบาย I want thank you อ่า
สมัยริเวอร์ไซด์เด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ไอคอนสยาม ท่าเรือที่สองเนาะ
บ๊ายบาย ありがとう
ก็จะคึกคืนมากเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย Thank you. Hope to see you again. สวัสดีครับ
เจ้าก็ค่อยๆเดินนะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายอ่า Thank you. บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย Thank you.
<laughs>
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ตืดเท่าไหร่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งฝรั่งตืดอีกแล้ว
Thank you, sir. บ๊ายบาย Hope to see you again.
<laughs>
อ่า
เนี่ยน่าน่าวัยรุ่นวัยรุ่น
You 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 อ่าอ่าโอเคบ๊ายบายอ่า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  You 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 you.
เขาเจ้าก็จะเดินไปขึ้นรถเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือ หมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ สมัยริเวอร์ไซเนาะ โอ้โหโอ้โห นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาสามทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเรือลำแรกเข้ามาเนาะสมัยริเวอร์ไซเข้ามาก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อท่าที่สองนะ คือให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้คือจะขอลาจบแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ